สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับขำอร่อยฮะกับรายการถ่ายรูปอลเวง EP ที่ 6 ครับผม
เย้
เอ
ตบมือฮะ วันนี้ก็จะมีเบนเจสเวนออนเซนเอวาและคุณกอจิโร่ครับผม
นี่ครับผม
นะฮะ
นะครับเราจะเอาแค่ แผนที่ map ใหม่เนาะเวอร์ชัน5.8
Easy Breeze Holiday Resort นะคะ แค่ map นี้เลยนะ ไม่มีที่อื่น ใครอยากเริ่มก่อน สำหรับตัวละคร
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก
ผมก็ได้มาของผมเอง
อ่าเดี๋ยวเราเปิดโอเคคุณก๊อตเปิดก่อน
มามามา
คุณก๊อตเปิดก่อนวะ
เราว่ามา
56ไปครับ56
นะฮะ
นี่
อีกอ่
อ่า
อื
แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าซีรีส์นี้ไม่มีการแลกตัวเพราะว่าแค่ถ่ายรูปนะจ๊ะ
ม ถูกต้อง
อ่ะฮะ
เป็นว่ามา
จัดไป81ครับผม
81
นิ้งกวง
หลิงกวงเอ้ยเฮ้ย
โอ
สวยเลยมา
้
เฮ้ยหลิงกวงเพิ่งเที่ยวอ่ะนี่มันทริปคนรวยพี่ติ๊กเป็นไกด์ปะเนี่ย
ใครเลย
โรซาเลีย
เรีย
โอ้
มึงไอ้เหี้ยแปลกๆนี่มันแก๊งอะไรเนี่ย
มา ดื่มไงมาดื่ม
เออมาดื่ม
แน่นอนว่ากูจะต้องแตกลายเฉียงไว้เบอร์5ฮะ
อ่า
อายากะค่
อายากาครับผม
เดี๋ยว
ะ
โอ้โห
กูไม่อยากคิดสภาพแล้วกลัวเบอร์6นี่จะเป็นอะไรเฮ้ย
โอ้
เออ
ไม่รู้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ดิ เอ
คืออะไรอ่ะ
โอ้
อเอาว่ะ นี่ไงเกาะที่มึงบอกห้ามพลาด
ก็คือทั้งเกาะเลย
เดี๋ยวมันถ่ายมามันติดอันนี้ไงเออ viewpoint
โอ้ย
อ่ะฮะเราจะถ่ายมุมแรกกันที่นี่เนาะหรือว่าตรงไหนดีอะ
ไม่รู้อ่ะเอา
มุมแรก
เยือนกับที่
โอเคส่งแล้วครับผม
โอเคพร้อมพร้อมโอ้โหหลากสีนี่แบบ
อ่ะ
colorful ทุกคนแน่นอนโอ้ย
<laughs>
<laughs>
สีสันดูจัดจ้านมากอีดอก
จริง คนแรกครับคุณเบเจเซเว่นมีอะไรเกิดไหมฮะ
อ่า
ก็ เอฟเฟกต์สวยดีครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูภาพแรกเลย
ของเบน
1 2 3
อ๋อ
ปาก
โอ้
เอฟเฟกต์แบบอลังการ
อือหือ
อ่ะคือภาพนี้ยังไงดิ
ทุกคนเก๊กเท่แต่โรซาเลียเข้ากล้องไม่ทัน
แรก อาจจะ แล้วรูปสองนี่มันยังไงนี่ <laughs> ทำไมเอ็ด
ไปดูรูป2ครับ
ทำไมไอติ๊กมันไปอยู่ตรงนั้นโอ้
โอ้ my god
พี่ติ๊กเขาชมวิวชมวิว
โอ
แล้วพี่ติ๊กทำไมแบบ
้
โอ้
คือโดนบังฮะโดนบังจากโรซาเลียอีกที
ไอติ๊กอนาจารมาก อะไรนี่
เฮ้ยมึงอย่าว่าติ๊กมึงอย่าว่าติ๊กเดี๋ยว
นะ
มึงใจเย็นคือไม่อยากพูดเลยว่ะเฮีย
มึงเอ้ย
ไม่โรซาเลียล้างแค้นไงบังพี่ติ๊กไงข้อหาไม่รอกัน
โอ้โห
สอง
โอ้โห
จากรูปแรก
วันนี้ไงคือเป็นแก๊งเพื่อนแล้วก็แบบแกล้งกันบังกล้องกันไปอะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
บังกล้องกันไปกันมา
ไม่ NPC ก็คงจะถามว่าเอ้ยกูรู้จักพวกมึงเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไปดูภาพสามคุณเจเซเว่นครับ
ทำไมอันนี้เหมือนอายากาศจะหาเรื่องติ๊กอะ
อะไรเก่ายังไงจะซื้อไม่ซื้อ จะกินไม่กิน มึงจะแดกไม่แดกอันนี้ยังไงติ๊ก
ถ้ากูเด็กกูเป็นหญิงกวางนะครับยืนบนตอนนั้นน่ะ
<laughs> ไม่หนิงกวงนี่น่ากำลังจะเมา
แน่นอนครับเนี่ย
ค้างนะ
เมาค้างและแดนตอนนี้
แดนซิ่ง
ส่วนโรซาเลียก็จ้องจะเล่นคุณ ต่อไปเอวาครับผม ก
อ่ะ
็ ไม่รู้จะเกิดอะไรดีไปดูกันเลยดีกว่าภาพแรก
โอเค
มาฮะ จ้องได้โรซาเลีย
<laughs>
คือตอนแรกวิติ๊กแม่งอยู่หลังโรซาเลียนี่เป็นอายากาแทนพระเจ้า
สายตาเธอนั่นมันอะไรอายากาถามจริง
ไม่รู้จะแถอะไรแล้ว
โอ
เออ้
ยรูปสอง
เอาไปดูภาพสองครับ
อายากาเธอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห
<laughs> อายากาอันนี้ไปทำคิ้วใหม่นะไปทำคิ้วใหม่
พี่ติ๊กก็เท่ดีส่วนหนิงกวงยังไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ไอติ๊กกับหนิงกวงคือยังไงนี่
หนึ่งกวงไม่อันนี้กำลังแบบว่าเริ่มเมาแล้วแบบ
เริ่มเมา
ท่ายืนแบบกูจะสุดแล้ว
เออ
เอามาตั้งแต่
เออ
เออ
ตอนแรกแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอ้ยหรือมันเมาน้ำเมาหรือมันเมากัญชาติ๊กวะ
กูเริ่มไม่มั่นใจเหมือนกัน
โอ้ยรูปนี้ความสดใส
โอ้
ครับ
คืออะไร
ขออนุญาตสวย
โห
ขออนุญาตสวย
ขอยัดสวย
คือเอฟเฟกต์อลังการมากนะพี่ติ๊กก็คือสร้างเอฟเฟกต์ให้
โอ้โห
อ่
นะอันนี้
เยี่ย
า
เออพนักงานมองแบบเอ้ยอีดอกมึงแย่งซีนฉันอะไรอย่างเงี้ย
ม โอ้ย
ออกไปค่ะนี่เคาน์เตอร์ครับ
ไม่นี่ไงก็บอกว่าช่วยขายนี่ก็ hard sell ใส่ติ๊กไป
เออ
อ่าเซล
เออ คอนเซปต์เรามาตรงกันแล้วมึง
โอเค เดี๋ยวไปดูภาพแรกของคุณออนเซนครับ
มา
ป้า
คือแคนติ๊กหรือ
โอเคติ
อายการนี่ teleport หรือเปล่า
อายากาศโดนลูกหลง
อายการ teleport
หนิงกวงหนักกว่าเดิมอีกโทษ
หนีหนีกวงหนีออกจากเฟรม
นี่คือโรซาเลียจะสวบจริง
แต่ว่าด้วยเหตุการณ์นี้นะมันเลยทำให้เป็นภาพสองกับสาม อืม
ไปดูภาพสองครับ
อ๋อ ป้าโอ้
โอ้
โรซาเลียทุเรศมากไอ้เหี้ย
กายกรรม
ขาหนีบคอเสร็จแล้วม้วนลงพื้นครับผมอันนี้
มัน
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ท่ายากโอ้ตายตาย โอ้อายากาศที่ยังไม่รู้ชะตากรรมเขานะอันนี้โรซาเลียสุดยอดมากท่านี้คือสุด
คือพอดี พอดีเกิน
ขาหนีบคอแล้วม้วนลงพื้นโอ้โห
โอ้
ก็ไม่ต้องสงสัยว่าอายากะไปมองอะไร
สลบคาที่
ตอนจะเรียบอกมองรักใช่ไหมเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเอาไปเออ นี่ไง
เข้าที่หัว ไม่จริงๆจริงๆแก๊งนี้เขาอาจจะมา dance กันก็ได้เรา dance มันเกินไปนะฮะก็เลยเป็นท่ายากนี้เฮ้ยจริงๆอ่ะอันนี้คือโรซาเลียบอกกำลังจะพาอายากะตีลังกา
อ๋อ โอ้
dance ด้วยเออ
เหี้ย
ตีแรงไปหน่อย
ผิดท่าไปหน่อย
มาดูภาพสามครับ เอ่ม <laughs> อะไรดิ คือ
อ๋อ
อายากะคุณจมไปแล้วค่ะ
บรรยากาศเหมือนว่ายท่าฟรีสไตล์ค่ะไอ้เหี้ย โอ้
ไม่อายากะบอกกูไปแล้วกูหมดสติคนแรกเลยคออ่อนไอ้อุ้ยเห็นภาพเราต่อกันนะพอกูhard
ฮาร์ดเซล
sell เสร็จมึงแม่งสวบต่อเลย
เออ ใช่เนี่ย
เออ
นี่ไงคือพอไอเป็นของไอเบนมึงกำลัง hard sell อยู่โรซาเลียตั้งท่าแล้วก็หมุนควงใส่อายากาศก็ตุ๊บลงไปเลย
เออ
เออ เอาโดนลูกหลง
เอือก
เอาสรุปโรซาเลียนี่มาช่วยติ๊กนะมึง hard sell เหรออะไรเงี้ยมาสวบอายากาศเฉยเลย
โอ้ย มา
มุมมองหนิงกวงนะครับมาดูครับ
มามา
อืม
ภาพแรกของเขาไปครับ
ใช่
ไป
อุ้ยเท่นะ
โอ้
อุ้ยเท่นะ
โอ้เท่เลย
โอ
อุ้ยเปิด
อ่า
้
มาคอมโพสดีจัดนะ
ว่า
โพสต์ก่อนจะไปเมานะคุณ
เออ
ก่อนจะไปเมา
ก่อนไปเมาเลยนี่ก่อนไปเมา
อ๋อก่อนจะไปเมาเออ
ปกติดิ
กำลังสวยเลยในแต่ละคนเดี๋ยวทับสองคืออะไร
รูปสองบอกเลยว่า Impact
ภาพสอนคืออะไรครับ
รูปสองบอก Impact
ภาพสองเหมือนอายากาบรรลุธรรม
คือกูรู้สึกว่ามีแต่อายากะโดนแกงไอ้เหี้ย
โอ้พี่ติ๊กกูโดนบังอีกแล้ว
มึง โอ้
อายากะบอกนอกจากจะไปสักคิ้วยังไปทำคางนะฮะ
มึง <laughs> อายากาเหมือนบรรลุธรรมไหมเหี้ยบอกเปล่งรัศมีออกมาเป็นหยดน้
ไม่รู้
มึงอันนี้อายากะแบบหน้าอ้วนมากอะ
ำบวมเหลือเกิน
บวมน้ำเมาหรือเปล่า
รูปสองว่าฝ่ายย่อ
มึงอายากากำลังจะ hard sell อันนี้
โอ้
ไหน
เออ
โอ้
อายากาข้ามโตจะ hard sell ไอ้ติ๊ก
อายากะคือเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ไอ้กาโก ไอ้กาโก
อายากะกำลังม่วนไหลอายากะม่วนไหลเว้ย คือท่าแม่งโคตรได้เลยอายากะ ปิงกวงก็กำลังเต้นเนี่ยเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง
เห็นเต้นบ้างก็เลยขึ้นไปเต้นบ้างไอ้เหี้ยแม่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลยจริง
โอ้ ย
ไอ้
กูขอร้อง
ติ๊กบอกกูขอไม่เข้าร่วมว่ะ เป็นผู้ชายเรียบร้อยอุ้ยแต่ม่วนจอยสัตว์ม่วนจอยสัตว์อายากาศหนึ่งกวงไอ้เหี้ยพระเจ้า
อะตะก๊อตตะก๊อต
ไอ้ แต่ก๊อต
อ่า
ตะก๊อตกันเออ
เอา เลขมงคลไหมครับเบอร์9
เบอร์เก้าแหม
ชงหยุน
คงอยู่นะ
หยุ่น
เอาอะไร
เบอร์ 33ไป
อย่าเล็กเบิ้ลมา
บาบาร่
บาบา
เฮ้ย
บ
ร่า
า
เฮ้ยบาบาระมา
ราง
เอาแล้ว
เออ
เฮ้ยนี่มันตีเรียบร้อยไปเนี่ย
74ฟีดโอ
ฟิตโอ
พี่โร
โอ้เรียบร้อย
สีสัน
โอ
สีสันเดอะแก๊ง15
โอเค <coughs> จีน
อ่า
จริง
จีนอืม
เดี๋ยวนะพี่น้องเข้ามายังไงครับ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนครับในถ้ำไหม
สตรีทไฟโ
สตรีทไฟ
โอ้ย
อ
ติ้ง
แฟชั่นโอ้
ไอ้นี่มันร้านไอ้นี่มันร้านขายเพลงนี่หว่ากูบอกเลยว่าร้านมันเล็กมากนะคะมีแค่นี้แหละ
ที่ไหน ไอ้เฮียเราต้องอัดกันอยู่มุมนี้พระเจ้า
ใช่
โอ้โห
ไอ้กูเข้าไป
ไม่แต่อนุโลมให้คือทั้งตึกนี้เลยจะขึ้นไปข้างบนหรือว่า
อ้าว
โอเค
ข้างๆก็ได้หมดเลยขอแค่มันตรง
งั้นเราถ่ายข้างบนก่อนเฮ้ยถ้าทุยเราถ่ายข้างล่างก่อน
หาย
<coughs> เออได้ได้ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บ
เริ่มต้นที่เบนเจเซเว่นภาพแรก
จัดมาครับผม
ไปดูครับ
มา
ว่า
โอ้โหเอฟเฟกต์จากการตา
โอ้ยเอฟเฟกต์อะไรจะ
โอ้ ย
สีสันขนาดนี้เนี่ย
อุ้ยฟิตโคตรเจ้าแม่เลยอะ
โอ้ภาพสองอะไร
สวย
ต่อไป
เนี่ย
อู้
ภาพสองคือ
คือจงหยุนแย่ง
เหมือนจีนปกป้องบาบาร่า
ซีน จงหยุนแย่งซีนฟิตมาก
จริง บาบาร่าแบบจีนแบบว่าไม่เป็นไรนะบาบาร่าไอ้เหี้ยบาบาร่าแบบท่าแบบนางเอกสัตว์อีเซอร์บาบาร่าบอกอย่านะอย่านะอย่านะใครทำอะไรบาบาร่าวะไปดู
เนี่ย
จีน
ภาพสาม
ประมาณครับผมว่า
จีนลำจีนลำอะไรอ่ะ
จิต
เราว่าจีนเมาได้ที่แล้วนะ
เดี๋ยวจีนนั่งเต้นเลย
มันมีดาวสวยดี
อ๋อมันมีดาวโอเค
ยังไงเขาเน้นจบสวยก็คือเป็นเพื่อนที่มาแบบถ่ายรูปด้วยกัน
อ่
อ่า
เออ
าแน่นอนว่าเรามาถ่ายรูปสวย
ไปดูของ ออนเซ็นครับ
เราก็จะต้องมีเหตุการณ์ something ที่แบบ
ไม่เอาขโมยของ ไม่เอาขโมยของ
แอบจิกยืมก็ได้
มึงเรามาเป็นหน้าเป็นตาของกองอัศวินฮัลโหล
อืม
อื
<laughs>
ม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพแรกของคุณออนเซ็น
อ่ะไป มา
โอ้ยบาบาร่าติดปีกจริง
โอ้อีกอีก
เขียนติดปีกว่าน่าจะเป็นตากล้อง
บาบาร่าติดปีกจริง มาแจกความสดใสกูเริ่มไม่มั่นใจแล้วไอ้ที่บาบาร่าบอกอย่านะอย่านะนี่คือใครจะทำอะไรแต่ภาพนี้ก็คือเขาซ่ามาก
โจ
เออ
ถ้าเอาเวโจนอ่ะกูจะบอกว่าบาบาร่าแม่งดึงความสนใจแล้วจินก็กำลังหยิบอะไร something ออกไปอยู่
แย่มากแย่มากเป็นแกโจรตลอดไปได้ปะ
<laughs> นี่ไงมันจะได้ไปเชื่อมภาพสองมึงไปดูภาพสองกูเน่เน่เน่เออ
ไปดูภาพสองครับ
เน่
เออ
ไหนดูซิดูซิ
เน่
โอ้ย
กลัวใช่กลัวใช่
ปีน ปีนขึ้นเลย
ใช่แล้ว นี่มันโจร
โจแล้วปิดท้ายด้วย
โอ้โห
ไหนดูซิ
เฮ้ยมึงมันไม่ใช่โจรมันก็แค่แก๊งเพื่อนที่ต้องการแบบรูปสวยปะวะก็เลยลงทุนปีนหลังคามาถ่ายข้างบนเนี่ย
อืมใช่ใช่
เออเออ
เออ
ลงทุนปีน
ไอภาพแรกคือบาบาร่ามึงอะไปขอเจ้าของร้านแบบเอ้ยกูขอยืมใช้สถานที่หน่อยนะคะอะไรอย่างนี้
เออ
เออ
นี่กำลังระบำได้ที่ครับผมมันเนี่ย
ระบบ
โอ้แต่พี่น้องเขาแบบท่าสวยนะ
ไม่ไหวแล้ว
คือชงหยุนนี่ตกแน่นอนถ้าไม่มีใครจับไว้ท่านี้
เอามา
อ่ะไปดูของตะก๊อตครับมีอะไรเกิดไหมตะก๊อต
มา
อืมครับผม
อ่ะ เดี๋ยวไปดูภาพแรกตะก๊อตครับมา
หนึ่งสอง อ่ะ
ชงหยุน
เอ่
จงหยุนทำไร
เนี่ย
ม
จงหยุน
ชงยุน
จะได้ข่าวว่าแค่มาขอใช้สถานที่หรือเปล่า
ชงยุน
อันนี้
จงหยุนเบาได้เปล่า
ก็ไม่เสิร์ฟอ่ะก็จะเอาว่า
โอ้ โอ้เราคุยกันดีๆคุณ
คือก็รุนแรงนะแต่ละคนคือจีนอ่ะออกเฟรมเพราะว่า
โอ้
ไม่อยากแบบเสียชื่อเสียง
โอ้โห
คือรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะตำแหน่งใหญ่นะ
เออ โบล่าบอกเอาสี่แก้วค่ะเอาสี่แก้ว
เออ สี่แก้วเอ้ยสี่แก้ว
ไม่ใช่สีแก้ว
สีแก้ว
บอกกูขายเพลงไม่ได้ขายดริงก์เออ
เมาเมาแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย เมาจัดจัด
อ่ะไปดูภาพสองครับคืออะไรภาพสองตะก๊อต้
โอ ฉีกได้ฉีกเนี่ย
ได้เพลงไปแล้วก็ต้อง dance กัน
มุมกล้องนี่
อืม
สรุปได้เพลงหรือได้น้ำเมาที่ไปขอสี่
สุดยอด
นั่นดิ
แก้ว
เออ
ไอ้คู่
แล้วนั่นอะไรบาบาร่าสร้างพระจันทร์ดวงใหม่เหรอฮะแบบเป็นกลมมาเนี่ย
จงกู
ประจันสองชั้น
พระจันทร์ของฉัน มึงไปดูภาพสามอีภาพสาม
กูว่าใช่
advance มาก
ไหนดูสิ
อีภาพสามคืออะไร คือ
<laughs> โอ้กายกรรม
บาบา
ถามคือเหมือนบาบาร่าจะสยายปีกแล้ว
เออใช่ใช่
กำลังจะแบบ ปากก็ไป เหี้ยนึกถึงบาบาร่ารสสตรอเบอรี่ในฮองไกแล้วที่แบบพอเพลงขึ้นปุ๊บ เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยกลางปีกโอ้ย
ไม่
มาก็เอวานะครับ
ไหน ไหนมา
ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูภาพแรกกันเลยดีกว่าก็ถ่ายไปเพื่อฟิตอ่ะ
อ่า
ไปดูครับ
โอเคไป
มึงมันใช่เหรอ
ไป
นี่ก็ทำคางอีกคน
เอวาที่ NPC ก็โดนนะครับผม
โอ้ย
แต่ NPC มันยังสวยไงไอ้เหี้ย
ร้านเดียวกับ
เฮ้ย NPC แม่งหน้าคมจัด
เบน
เย้
เออ
เป็นโจวงโด่งเลย
แล้วแกดูแกทำดิทำไมแกไม่ไปทำร้านแกกับ NPC วะฟิตอะ
ไม่คือไอเบนมันชอบคางสี่เหลี่ยม ไอเบนมันบอกชอบคางสี่เหลี่ยม
อันนี้มันเหลี่ยมแบบอะไรวะค้างหมูไหมวะ
เออ
โอ้ย
ก็ตรงบีบอะเหลี่ยมก็คือเหลี่ยมนะฮะอันนี้ก็คือ ไม่ไว้ใจสองคนนี้เพราะว่าไอภาพบาบาร่าหยานะก็คือกลัวสองคนนี้จะมาทำร้ายน้องสาวตัวเอง
อ๋อ
ก็เลย
โอ้โห
ผลักสองคนนี้ออกไป
โอ้โ
อ๋อนี่ชง
อ่ะ
ห
ยนปกป้องวิเชียวครับผมเนี่ย
คือเป็นพี่ที่ดีคือเป็นพี่ที่ดีมาปกป้อง
อ๋อโอ้โห
ชงหยุนฟินแปลกๆนะ
คือชงหยุนคือมันมากนะ
เออ
ชงอยู่แบบได้ที่อ่ะ
ชงหยุนมันมากจริง
คือคุณ
จริงกำลังแบบโอ้โหได้ดีจริงคือดาบตะก๊อตแม่งไม่รู้จะเด่นยังไงแล้ว
เด่นสุด
90แล้วกันครับเล็กป่วย
90
ๆปั๊บ
คือ
โอ้
โอ
โอ้
เอ้
ขอไปสุด
โรสเบอร์10ไปเบอร์10 number 10
ป้านก
โห
ปาโนกว่ะ
บ้านก
โอ้ ไอ้นี่ไหลออก
ปาโนกก็คือเอาว่ะ
อ่ะ40มา ชาลอตโอ
ชาลอตอ๋อ
้
โอ้
ว้าเห็น
มาอีกแล้ว
ย
ตากล้องแล
ย
ชาลอตไอ้เหี้ย้
ว
60ไปยัง
ยัง
อย่าง
มา60
อีเนฟะ
อีเนป้าโอ้ได้
บุก
โอ
ตัวใหม่เย็ดเก้โอ้ย
้มาปุ๊บเลยมาเลย
นี่ไงได้ตัวใหม่สักทีสถานที่ดีๆเด้อตีนี้ตีแบบตึงๆอะเฮ้ย
จัดไปเข้าถ้ำอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
เววี่เบย์
เวฟ
ชายหาดเหรอ
เด
อ่ะปะ
จัดไปเดี๋ยวเป็นปานก
เววี่เบย์
อุ๊ย เชี่ยคุณเป็นวาร์ปมา
เจ็ด
เป็นไงล่ะผมวาร์ปได้ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครไม่เก็บอ่ะ
ฮะ
ก็ออนเซ็นนี่แหละคนเซ็นเขาเดี๋ยวเขาเก็บทีเดียว
ไม่ไม่ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีตรงนี้
อ้าว
ไปดูภาพแรกของคุณเจษครับผมมุมมองของป้าเมคาโอ้เคอร์คือกายกรรมระดับโลกนะอันนี้
โอ้ โอเค ไอ้ ไม่เปิดมาแรกไม่เห็นเคอร์เลยนะเฮียโคตรกลืน
กำลังตีสวยเลย
คือจริงๆตอนแรกก็งงว่าแบบมองสามคนว่าเคอร์มันไปไหนวะ
<laughs> แล้วชาลอตถ่ายอะไร
ท้องฟ้า
ตลอดถ่ายสถานที่ไง
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
แบบสวยฮะ
อ๋ออ๋อแล้วก็
โอ้ยสู
กำลังแตะขอบฟ้านะฮะเออคือต้องเมาเบอร์ไหนอะถามก่อน
สรุปเดี๋ยวว่าคือมาที่นี่จะต้องเมาทุกคนเลย
มันต้องมีคนเมาอ่ะ
แม่งฉลองอะไรกันไม่รู้
เออ
มาคลายเครียดพวกเฮ้ยชาลอตถ่ายอะไรชาลอต
บาย
เฮ้ย
ถ่าย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ไม่กูชาลอต turn dark เพราะว่าแบบจะไปทำสกู๊ปเด็ดแล้วได้ตังค์เยอะคือมาเวนี้ได้ตังค์ค่อนข้างเยอะครับชาลอตบอก
โอ้โห
แหมโอสาให้ดูความเท่ของอินิฟ่า
แหมข้างหลังมันเด่นกว่า
ขึ้นสกู ชาลอตเลยเอ้ยมึงพี่ถ่ายอะไรใต้กระโปรงปะเนี่ย
ตั้งแต่ถ่ายใต้กราฟิกเลยเหรอ
เออจริง
คืออิเนฟ่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรเหรอ
นั่นเลยสิ
เป็นอะไร
มันเป็นอะไร
หลังงอ
เป็นอะไร
คือรู้สึกคือไอ้เหี้ยควบคุมไม่อยู่
เอ้ย
อาการคือควบคุมไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วมาว่าเรา
ไม่ไหวแล้ว
อะไรหรือว่าชาลอตกำลังสร้างสกู๊ปเด็ดด้วยตัวเองเฮ้ย
อย่างนี้
เดี๋ยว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 
ความตกจากที่สูงเฮ้ย
โอ้ใช่
ภาพต่อหรือจริงๆแล้วเป็นป้าที่แบบกำลังจะไล่ตบชาลอตแล้วชาลอตก็วิ่งมาชนอีเนฟ้าตบไปอีกคน
ที่หาย
เอาแล้วเดี๋ยวไปหาเบาะแสกันต่อค่ะ
โอ้โห
มุมกล้องของคุณออนเซนะมุมกล้องอิเนฟ่าครับผม
คือต้องบอกว่าอีเนฟ้าจริงๆมาเพื่อทำความสะอาดสถานที่เฉย
โอเคครับผม
อ๋อ
อีที่เหลือ กูบอก
อะไร
ที่เหลือมาทำไม
ๆไม่รู้ ดูรูป
เอาไปดูภาพแรกครับ
มา
ไม่
เอ้ย
เออ
เฮ้ย
อ่า
คือ ยังไงครับ
นะทำความสะอาด
อ๋อรู้ละ คือจริงๆชาลอตเป็นคนถ่ายภาพนี้เพราะว่าจะทำสกู๊ปเด็ดเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเราคือเขาก็แบบยอมด้วยนะ
โอ
คือก็คือยอมด้วยป้ากันแล้วบอกว่าเฮ้ยระวังโดนแอบถ่ายอะไรอย่างงี้
้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ไม่ทันส่วนอีเนฟ่าก็แบบไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่ามาทำความสะอาดไม่ได้คิดอะไร
อ่านี่ไอรูปสองนี้เรียกว่าทำความสะอาดกันชู่ช้ามากเลยอ่ะ
ไหนดูดิรูปสอง
โอ้โหรูปสอง
โอ้โห
รูปสอง
อ๋อ
คือสะอาดกว่านี้
ระวังตัวนะนักข่าวเขาถ่ายอยู่นะเราทำอะไรกับไอ้สไลเดอร์ไว้แล้วถ้ามีคนบาดเจ็บขึ้นมานี่เราเลยนะ
จบเลย
เครื่องมารัว
จบจริงจบจริง
น่า
เฮ้ยอันนี้ถ่ายดีอยู่
ๆไหนดูซิโอ้
<laughs> อะไรเนี่
สวยสวย
ถ่ายดีอยู
ย
สวย่
อ่า
ไอ้ชาลอตถ่ายอีเนฟ่าจากมุมข้างหลังนะ
อีกแล้ว
<laughs> ถ่าย
ถ่ายแล้ว
อ่านกสร้างเอฟเฟกต์รัว
ข้างหลัง เออ
ชาลอตจะให้กูทำท่าอะไรกูก็ยกกล้องทุกท่าไอ้เหี้ย
ๆส่วนเครื่องจริงก็โดนแกล้งกันแล้ว
เฮ้ยหรือว่านี่ชาลอตกำลังถ่ายทำสกู๊ปอีเนฟ่าแบบทำลายป้านกด้วยไม้ถูพื้นไอ้
ดีเดียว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 โอ้โห
นี่มันฆาตกร
ไปเวนั้นได้ไงครับฮัลโหลมันไปเวนั้นได้ไง
ไม้ถูพื้น ชาลอตกูเก็บทุกสกู๊ป
อ่า
ไปดูมุมมองของชาลอตครับเคอฉิงทีโพสเคอฉิงทีโพส
โอ้ ทำไมมันเป็นท่างั้นล่ะเธอ
เครื่องจริงกลางแขนไว้
เคอฉิงเหมือนโดนแบบหมุดไว้แล้วก็โดนลาก
เหมือน
อร่อย
เหมือนติดติดไอ้หอกอีเนฟาย
เออเหมือนติดหอยในป่า
แข็งไปแล้วนะฮะ
ชาลอต โอ้โห
โอ
ภาพฟิวชั่นกับเคอร์อันนี้
้
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เออจะฝังป้านกไม่ได้เดี๋ยว
โอ้
นี่จะสังเกตนะคือมุมมองชา
จะดู
แม่ง
ลอตนี่เขาไม่ได้ถือกล้องเลยนะเขาแบบมาถ่ายรูปหมู่นะฮะ
เออ อือหื
ชาลอตยิ้ม
นี่
อ
ยิ้มแบบอย่างฟินเลยครับ
เออ
ยิ้มแม่งโคตร
ยิ้มแบบอารมณ์จอ
จริงชาลอตบอกโอ้ยฉันได้ตังค์แล้วจากสองคนนี้นี่แหละสกู๊ปฉันมาละเออ
เออแม่งไปล็อกคอป้านกเฉยเลย
เธอคุบเธอมาโอ
นี่
้
ไป
ธงอีเนป้าเลยนะอย่างเท่
นี่
อืม
เลยแม่
โอ้ อีเดฟ่าเป็นกี่ธาตุแล้วมึง
คือจริงๆอันนี้คือเป็นการถ่ายสร้างภาพของชาลอตคือเบื้องหลังอาจจะเห็นเขาถ่ายสกู๊ปดำมืดนะแต่ว่าพอเป็นมุมมองชาลอตเองเนี่ย
อ๋อ
เออ
เขาต้องสร้างภาพให้ตัวเองดูเป็นคนดีเข้าใจไหม เออเราเป็นนักข่าวเราต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีไปดูมุมมองตะก๊อตครับมุมมองเคอร์ชิ
อืม ครับ
มา
คนที่โดนเป็นข่าวบ่อยมากอะวันนี้
<laughs> ป้านกมันไปติดข้อหาอะไรมา <laughs> ไหนดูรูปแรกกันสิ
โอ้ยมึง มึง
เรื่อง
โอ้โห
คือ อันนี้คือน้องถังแก๊สสอง น้องถังแก๊สสองนะฮะ
น้องอัปเกรดน้องอัปเกรด
เยี่ยน้องถังแก๊สสองของแท้
อีเดฟ่า
ใหญ่มากครับมันใหญ่มาก
แล้วเราชาลอตก็แบ็กเมเกอร์ฉิงตามเดิมอะ
แบ็คเป็นเงินเนี่ย พี่ดอกอีเนฟ่าเกินไปมาก
พี่เดฟ้าคือน้องถังแก๊สเฮ้ยแต่น่ารักนะ
น่ารักดี
โอ้ย
ถังแก๊สสองพระเจ้า
แม่ง
ไอ้แค่ช่วง
โอ้
ภาพสอนกันนั้น
ยภาพสอง
โอ้โห
คือฉีกเออ
โอ้
ทำไมแหกอย่างนั้นล่ะครับ
เออ
<laughs> ทำไมเบรกอย่าง
เอม
ไม่ลื่นสไลเดอร์หรือเปล่า
อ๋อ
ลืม
อ๋อลื่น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 
เออ
ลืมแล้ว
ลื่นลื่นลื่น
เออ
โอ้โห
ชาลอตนี่จ้องจะถ่ายภาพหลุดอีเดฟ้าตลอดเลยนะ
ภาพหลุดตลอดกาลและตลอดไป
ทำไมที่ไม่ได้แต่งตัวอะไร
โอ้
จริงจริง
ไปมา
ภาพสามภาพสามนี่แบบโอ้
โอ้
ว้า
ย
แก๊สอีกแล้ว
โอ้ โห
มาอีกแล้วมีถังแก๊ส
อะไร
ถังแก๊สอีกแล้วนะคะ
ฟาด
มาถัง
เงี้ย
กูเพื่อนจริงๆเกื้อฉิงอาจจะเป็นผู้ร่วมขบวนการกับกู
อ่า
อ่ะ
โอ้โห
คือฉลาดถ่าย
โอ้
แอบถ่ายในฟ้าถังแก๊สพระเจ้า
โห
โอเค
48เลยครับ48
48เชฟปะ
เชปะเอาละ
ป้า เอาแล้ว
เอาละตำรวจมาละตำรวจกูมาละ
หล่นมา
มาละ
ตำรวจกูมาละ
อืม เบนมา
จัดไปมาบอกเบอร์สามครับผม
กันอยู
กันอยู่
่
โอ้ยแม่งโดนแกล้งหมดเลย
โอ้
โดนแกล้งหมดเลยแม่
ย เอาแล้วไอ้เหี้ย อ่ะงั้น98มา ลินเนต
ลินเนต
โอ
เนตเอาละ
อ่า
เอาละเอาละเอาละ
ไอ้นี่ก็พุ่งอีกแล้ว
Fontaine
อ่ะขอเบอร์19ครับ เฮียรุนวะ
เลล่า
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 เวลา
โอ้มานอน
โอ
โอ้โห้
ยมานอน
มานอน
มานอนจริง
นอนพักเต็มที่
ไม่แก๊งนี้โคตรนอนเลยกันยูก็นอนลินเน็ตก็นอน
เออ เออ
ไอ้ตักก็ได้อะไรนะ
ไอเชฟ
เจ็บปะ
ไอ้ตำรวจมากินตำรวจมากิน
เชฟปะ มา
มากินมากินเลย
โอ้
เป็นกระปื
เฮ้ยฮอลิเดย์รีสอร์ทฮอลิเดย์
โอ้โห
โอ
รีสอร์ทโอ้
ทั้งแมปเลย
ยสมแล้ว
ทั้ง
ได้
เฮ้ย
แมป
พักแล้ว
ทั้งแมปเลยอีดอก หืม
ข้างใต้ไอ้สันเขาดงหนามอะไรที่มันแบบ
อ๋อ
จัดฉากสวยๆ
เออเออเออ
อ๋อ
3 2 1ไปครับมาคุณเบนเจเซเว่นคนแรกครับมีอะไร
อ่าครับผม
มีอะไรจะเกิดไหม
เกิดไหมฮะ มีอะไรเกิดไหม
มีแค่ว่าหลายท่าทาง
โอ้
หลายท่าทาง
เป็นหลายชาติค่ะ
โอ้
เจษคุณมีอะไรจะพูดไหม
เออ
มองหน้าเลล่าครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
โอเคอันนี้ คือไม่อยากจะ spoil นะเลล่าจริงๆตอนนี้เขามีเรื่องที่เครียดอยู่ในใจ
อ่า
อาจจะเกริ่นไว้เท่านี้ก่อนเกริ่นไว้เท่านี้ก่อน
เออ
โอเค
เดี๋ยวไปดูภาพสองนะเฮ้ย
ฮะ
ลินเน็ต
เอ้ย
เฮ้ย
มึงดู ลินเน็ต คือจะเสยอะไรขนาดนั้นก่อน
ไม่ ไม่อันนี้เลล่ากระชากหางม้าทำไม เรากระชากหางม้าลินเน็ตทำไม
หางแมว
เหวี่ยงแรง
จะปาเพื่อนนะ
โอ้
เลล่าจะปาเพื่อน
โ
ไอ้ป้ากำลังคิดกูจับเข้ากรมดีไหมเนี่ย
ห
ทำร้ายสัตว์เดี๋ยวคนรักแมวต้องมาคอมเมนต์โอ้ยภาพสามปิดสวยปิดสวย
กันโย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยไปสวย
กันโย
เดี๋ยว
อยู่วิญญาณกันอยู่หรือเปล่า เฮ้ยภาพถ่ายติดวิญญาณ
เหมือน การยูเหมือนแบบ
คือผมกับหัวมันอยู่คนละที่เลยอะ
พี่ป๋องครับพี่ป๋องยังไง
การยูวิกหลุด
กันโยวิญญาณหลุดมา
วิกหลุด
วิญญาณหลุดอ่ะ
หาน้อยเป็น
<laughs> บอกแล้วหนักรันหมอเถิกบอกแล้ว
วิญญาณหลุดทุเรศมากต่อไปมุมมองออนเซ็นลินเน็ตครับผม
ใช่ อ่ะ
ไปดูภาพแรกครับเอ้ย
นะครับ ไป
มา
มีอะไรจะเกิดไหม
อ๋ออ๋อ
อ่ะยังไม่จิ้มยังไม่จิ้ม
จะบอกว่าเนื้อหาสามภาพเนี้ยมีความรุนแรงนิดนึงโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
โอ้ยรุนแรง
คำว่ารุนแรง
โอเคเอาไปดูฮะ
อ่า
มา
เดี๋ยวขาลินเน็ตไปไหนก็คือม้วนไปข้างหลังแล้วไอ้เหี้ยขาหาย
หาย
ไม่มึงกันยูคือ เธอ
ฉันโยตาสว่าง
คือกันยูร้องไห้เหรอคือใต้ตาดำมากนะแม่
อันนี้เถิกไม่พอใต้ตาดำด้วยค่ะอย่างเงี้ย
จริง
อ๋อ
ไม่หรือว่าเขาร้องไห้เพราะว่าทุกคนล้อเขาว่าเธอ
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ยดราม่าควีนไปอีกค่ะ
อ๋อ
อุ๊ย
มา
รูปสอง
อ่าครับผม
อุ้ย
เออ
อุ้ย
นี่
อุ้ย
เออมี
นี่
เฮ้ยกันโยโชว์อ่ะ
อันนี้เกิดการประทะแล้วก็จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นใน ฉากต่อไป
รีเน็ตจะบวกด้วยว่ะ
แล้วแต่ว่าเลล่าไปซบเชฟปะเอ้ย
แล้วปืนเชฟพระ
เลล่าไปซบเชฟปะเหี้ย
อันนี้รุนแรงนิดนึง
ไป
อะไรเนี่ย
อันนี้รุนแรงนิดนึง
เบอร์
รุ่นเลย
เลย เลนเน็ตเออไม่รู้เดี๋ยวพูดยังไง
ลินเน็ต
หายไปเลย
เหลือแต่ขาเห็นแต่ขา
ให้ภาพอธิบายครับ
ไม่พอมาอธิบายคือตัวขาดคู่อ่ะไอ้เหี้ยขอร้อง
อ่ะต่อไปเป็นตะก๊อตเข้ามุมมองของเชปะ
เชฟปาครับผม
มุมมองเชปะ
เชฟ
บอกเลย
ครับผม
อ่า
ใช่ใช่
ว่าแบบมีคู่จิ้นคู่ใหม่กำเนิดขึ้น
โอ้
คุณจินคู่ใหม่เอ้ยจะใช่เลล่า
ย
เอาวะเอาวะ
เชปะไหมเนี่ยหรือว่าใครวะ
เอาว่ะโอ้
ไม่อะ
เฮ้ย
ย
เฮ้ยไม่ใช่วะเฮ้ย
โอ้ โห
เอา
เป็นลินเน็ตกับเชปะเฮ้ย
เอา
เอาวะเอาวะ
ดูหน้าเลล่าซะก่อนพี่เพิ่งไปซบ เชปะมา
อันนี้มาเพื่อเถิกใช่ไหม
กันโยเป็นลม
อันนี้มาเพื่อ
มาเพื่อถึง
โอ้เถิก
เถิก
นี่
จริง มาว่าเถิกจริง
เชฟปาทำอะไรจะล็อกคอ
นี่ไงเขาอยู่ข้างลินเน็ตไง
เชปะคงคิดมันจะเถิกอะไรได้ขนาดนั้น
อ๋ออย่างนั้นลินเน็ตแต่กันยูมาขวางไว้ก่อน
อ๋ออยู่ข้างเน็ต
มีคนมาขัดขวางก่อน
เราภาพสามนี่อะไรเนี่ยประทูร้ายกันยูกันเหรอ
ไหนดูซิภาพสาม
ถามสิ
โอ้โห
โอ้ภาพสาม
กันยูโตจะระเบิด เชฟปาหมุนติ้ว
คือ
อ่ะเดี๋ยวมามองดูมุมมองกันยูฮะแต่จริงๆคือมุมมองกันยูเนี่ยจะได้เห็นความลับของเลล่า
อุ้ย
เอาอ่ะ
เอาว่ะ อะไรอ่ะ
คืออย่าเพิ่งเกริ่นเลยว่าเลล่าเนี่ยเขาได้อั้นสิ่งหนึ่งไว้อย่างยาวนาน
อ่ะสิ่งหนึ่งอย่างนั้น วางกันแปลกแล้วตอนนี้
ไปสวนสนุกเราไปสวนสนุกเราก็ต้องแบบเฮ้ยมีปงมีปวดกันบ้างใช่ไหมล่ะอ่ะภาพแรกเป็นเลล่ากำลังวิ่งนะ
อ่า
เขาดูทรงเหมือนจะหาอะไรซัมติงนะ
อ่าอ่า
ไปดูภาพสองครับ
เออ ครับผมไป
ดูหน้าเขา ดูหน้าเขาคือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคือหาห้องน้ำไม่เจอ ไม่ไหวแล้ว เออ อ่ะทีนี้
อย่างนี้
ไปดูภาพสาม
เกลียด น่าเกลียดอะไรเนี่ย
เห็นแต่ขา
อย่าบอกนะว่าที่พื้นนั่นคือ
อันนี้เมนมาใช่ไหม
มันอันนี้อันอะไรไม่รู้
อันนี้กูว่าอันเมนชัวร์
แดงเดือดเลย
ไม่แดงเดือด
เจ๊ป้าบอกเอิ่มเจ๊ป้าบอกอืม
โอ้
ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
ย
ซีรีส์เลล่าอัน จุดจุดจุด
เอาลงได้ใช่ไหมไอ้รูปเนี้ย
ลงได้มันก็ไม่
ลงได้
โอเคโอเค
รุนแร
ดิ
ง
แกต้อง
เอามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาติ